มาเบิ่งตู้ ฮอดโรงพยาบาลแล้ว
ตู้เก็บหนัง
ตู้
โอ้
ตู้เจ็บหยังเจ้ากระทาไม่ตู้เลิกขึ้นไปเด้อลูกเด้อ
ย
ตู้เจ็บหยัง ตู้เจ็บลูกล่ะ ตู้เจ็บ
ตู้เก็บ แม่หาอยู่แม่
โอ้ยไอ้ชิ้นลงมาจังสานะ
เอาไป เอา
คือ
ใส่
ถือผ้าถือพรลงมานะลงไปเบิ่งดูค่ะ
เอา
เอา
สามชิ้นอยู่อ่ะ
อะไรชินหาหมองนอนบ่
เออ
เมื่อละ
เอ้า
เอาเพิ่น
เพิ่นให้เมื่อบ่
แม่
ใส่แม่ได้จ้ะ
แม่เข้าห้องน้ำ เอาผ้าแม่นทิ้งทางแก
เอา
สั่งว่าวแท้
เอา
แบบเป็นจังได้เพิ่นคือว่าให้เมื่อนะใครแน่ล่ะบ่
ใกล้แน่เลย
เพิ่นบ่ได้กวดคืนหยังบ่
เอ อ
เป็นกวดว่า บ่มีหยังในวันนี้
โอ
เอ้าเลือดได้จ้ะที่ว่าเลือดว่า
ปกติแล้วบ่ ปกติ
ปกติแล้ว
อืม
เออลูกตกไอ้ลูก
ให้ไปถึงขยะบ่ใช่ทาง
เปิดเปิดตู้ไอ้ไม่ตู้เลยลูก เปิดตู้ไอ้ไม่ตู้แน่น่ะไม่ตู้มาแล้วนี่
ตู้ไปตู้ไป ตู้
ไปจู
แม่เปิดนะตู้ ยำมา
เอ้ยมา
ทิ้งยำมา
เหมือนผลยังตกแห้งนะไหมลูก
ทิ้งยำมา
ผลยังตกไงให้ไม่ตู้ขึ้นมานะ
นั่ง นั่ง
เออน้องน้อง
นั่ง
อืม
นั่ง
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สุสุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยโดย โอ้ลูกสาวกับพี่ข้างหน้าพี่พี่น้องเอ้ยสบายดีทั้งหน้าพี่เบิ่งก็ได้ป้าดุงบีบก่อน
สบายดีกันนะจ๊ะ
สบายดีป้าดุงก่อนลูกป้าด้านหน้าไปกันนะ
สบายดีกันเนอะ
สบายดีก็ลูกละ สบายดีป้าลุงต้องพิงสิไปใช้ลูกละ หืม
ลูก
บอกว่าลุงด้วย ต้องพิง
ไม่ยืนนั่ง
ฮะ
นั่ง
ให้ลูกอ่ะ
นั่ง
ฝนตกฝนตกนี่หันหน้าหันหน้ามาให้ป้าลุงมันบอกกันว่าไอ้
นี่ครับ ผลเนาะ
ป้าลุงดู ต้องพิงจะไปใส่ก็
แม่จะได้
จูเจริญโอ้ไม่ได้เล่นน่ะ
เออจูนอนเด้น่ะจูบ่ได้นอนน่ะน่ะ
จะบอกว่าจูน่ะ เออจูเอ้ยไปหามันไปตู้ก่อนเด้อ ไอ้ ไปหาเอาไปตู้ไปตู้ไปลุงคืนนี่ ไปเมื่อคืนนี่ มาไวมาลุงมากุ้งพุ่น ไปกลับไปวันนี้ปะไปหาเพิ่นนี่ก่อน เจ้านั่นไหนหมอไอ้ตรวจเลือดอยู่ ลุงหมอกุ้ม ไปจะไปก่อนค่ะไปเปลี่ยนอะไรเช่นอยากมา
อืม
ไปเนาะ ไอจู
เออ โอ้เพิ่นน้องใหญ่ไอ้จูกะ
ไปบายเลยก่อนไปบายเลยก่อนไปบอกไอจูลูกไปหาตู้หรอ ไปหาตู้ก่อนเด้อ
ลาบู
ลาบูอ่างเอ้ยลาบูพี่ป้าใช่ปะลูกป้าป้าป้าใช่ปะ
เออ อ่า
เนาะ
บ๊ายบาย
ไปเลย
บายเบิ่งเด้อมือลูก
มือมือลูกหล่ะป้าป้า
เออ ไป เออ
สวัสดีทั้งน้องบิวเนาะ น้องบิวเพิ่นเอิ้นป้าป้าเพิ่นนะบอกเพิ่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บทางนี้แก
อืม
อยากอ้างเอื้อได้เพิ่นคิดว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวได้นี่ อยากอ้างเอื้อเพิ่นได้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอยู่
อืม
ไปเด้อพิง เจ้าเจ้าว่าเจ้าได้เจ้าจะได้ไปเที่ยวบ่ดุ หืม
เบ๊
นึกเพียงไปยังนี่นะ
ลูกพิงไปยังลูกล่ะ
เก็บ
ฮะ
มัน
ไป
เก็บ
ไปหาไผก็
จุ
อ่าไปตู้
เออ
ไปตู้ยังกันน่ะ มาหันหน้ามาพี่ลูก
ขนาดพี่ไปไป
ไปตู้ยัง
ไปหาไปตู้ยังดุ
จุนัง จุเก็บ
ฮะ
ไปตู้เจ็บ
ไปตู้เจ็บแล้วไปหาไปตู้บ่ โอ
อื้
โดยแล้วป่ะ
ม
ย้อย
เออโดยกันหน้าพี่แหละ
ขนาดพี่ลูกล่ะ
เออ
เขินนะ
<laughs> เอ้ยตีบเลย
วันนี้เมตู้เนาะ ป่วยกับท่านหันมาเคยพี่น้องไว้บอกคืนนี่แหละ เพิ่นว่าเป็นยังก็บ่ต้องมี
ไอ
หมอสรุป้แล้ว
หมอบอกว่าเลือดเลือดจาง
อืม เลือดจาง
เลือดจางวันนี้แม่นเป็น เขาอัน
น้ำ
ยาเขายางแล้วก็
น้ำน้ำเกลือยังหายบ่
แม่นเขาน้ำเกลือน้ำหยางแล้วตอน ตอนช่วงสิมาเนี่ยก็ไข้ในแล้วแหละ
อ๋อแต่ว่าหมอเพิ่นยังบ่ให้กลับเนาะ
แม่นเพิ่นยังบ่ให้กลับอยู่แต่ว่าเพิ่น
ให้
รอฟังเบิ่งก่อน
เราเบิ่งฟังอาการก่อน
แม่นเพิ่นยังนี่ช่วงสายๆนี่เพิ่นเอาเลือดเอาหยังไปตรวจคืนก่อนเด้
อืมโอ้ย ทางก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
เออโธ่
โอ้ อ้าชุดโหดเลยทาง
จากเพิ่นเอาเลือดไปตรวจคืนแล้วก็ถ้าเลือด ปกติแล้วก็ไอ้ความดันเบาหวานยังก็ปกติก็เพิ่นก็สิให้เฮามา
เราเซาวินหัววินหยังบ่
แม่น ถ้าเซาวินหัวก็คือเพิ่นก็สิให้มา
เอา เอาฉันนะ
เพราะว่าเลือดจางแหงเมื่อคืนนี่เพิ่นตอนไปแรกๆนี่เพิ่นว่าสิใส่เลือดให้เพิ่นแล้ว
น้อยซินโทรมาแรกว่าอีเมต้องใส่เลือดเด้อเพิ่นว่า
แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้มีมีทั้งอันหมอผู้หนึงน่ะมาบอกว่า รอใส่ยาใส่หยังเบิ่งก่อนเพิ่นว่าคำว่า ใส่แล้วเลือดยังอันบ่กลับคืนก็คือ
ต้องเลยใส่ใส่เลือด
บื้นเศร้าหรือว่านั่นก็จังแม่นจังใส่เลือดเพิ่นว่า
อ๋อ ฝนก็ตกเลยพี่น้องเลย
แม่นทางก็
ทางก็อ้าตัว
โธ่
ชุดโหดเลย จักชอขี่รถจักรนี่ยันนางเสมอยเลยนี่
เละเลยบัด แม่น
ตกวดคืนเลยเมื่อคืนนี่ทางสบุนก็นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ แบบ คิดแค่นิ่งเลยลุกมานั่งเที่ยวเข้าเที่ยวออกในห้อง อาชินอนก็นอนบ่ได้จนได้โทรคุยถามบ่ได้
ไป อยู่พุ่นมันก็สินอนมันก็นอนบ่ได้ดอกคือว่าน่ะ
แม่นอันนั้นได้แบบสิไปเบิ่งกันว่าไอ้สิ้นอยากมา ก็สิไปอยู่น้ำแม่มื้อนี้
แม่น
หมอเพิ่นว่าจังใดก็เพิ่นให้กลับหรือว่าให้อยู่ก็ต้องอยู่ไปก่อนเพราะว่าแม่เราดื้อกับกับแพทย์กับห้มอนี่
แม่น โอ ยคำว่าบ่ดีรอก็จังอันนั้น
บ่ได้อยากไปง่ายๆเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็แม่นพอเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นไปนอนเพิ่นสิให้มีห้องให้เฮานอนเนาะ
แม่น
เพิ่นสิย่างขึ้นไปย่างบ่ได้ เชไปอันใส่อันไอ้นั่นผูกก็พอดี ให้ทางวาซินไปเอาอันรถเข็นมา
อยู่ขึ้นบ่
แม่นมาอยู่ทางหมอเพิ่นก็ว่าไปเอารถเข็นมาอยู่แล้วขึ้น
อืม
มาอยู่เพิ่นขึ้นไปชั้นสองพู้นเมื่อคืน
โอ้เนาะ อันนี้ก็คือน้องไอ้พ่อพี่น้องไอ้น้องตีแบบนี้นะ อ้าวเห็นยังลูกเห็นยังใส่ปลาลูกมาเห็นยังนะ
ยากเลย
ฮะ
<laughs> เอ
อีหล่าจะอยู่กับแม่บ่ลูกบ่หรือว่าเจ้าสิกลับมากับป้าป่าบ่
อ
อยู่กับไผ
เออ
ฮะ
อยู่กับใครลูก <laughs> เห็นไหมอยู่กับป้าป้าป่ะ
กลับมากับป้าป่าลูกเด้อ แม่สิอยู่กับแม่ตู้เด้อลูกเด้อ ว่าเจ้าอยู่น้ำนี่แม่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกสิเอาแต่เจ้าเห็นแหละ
เออ
สิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เนาะ ฝนกระตกดินไปพี่น้องเอ้ย
ไทย
ฝนตกลิ้น
ฝนตกลิ้นแล้วนี่นะฟังยากจำอยู่
น้องพิงย่านบ่ลูก น้องพิงอยากนอนบ่
เออ
<laughs> ว่าถ้าว่าเพิ่นอยากนอนสิแบบนี้แค่ชิ
เปิดเจียแต่ฉัน
เป็นสิรอดิ้นรถ
ไอ้จอดปุ๊บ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 
โอ้ตัวตีถ่ายปุ๊บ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 เลยอันนี้
เออโธ่
ทางบ้านเฮาเป็นทางที่ดินแดงเนาะ
แม่น
เวลาฝนตกก็เละเบิดเลย
สิเหลือสิได้
เอฟ ซี ว่าอยากเห็นน้องพิงตาตีบเด้ว่ะนี่แด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาว สาวน้ำพิงตาตีบ
เออ
เหือ ดีใจบ่ลูก ดีใจซ้ำใด
ดีใจ
ดีใจซ้ำใด อ่ะ
ใช้มือได้ใช้มือได้ดีใจใช่ไหมมือน่ะ
อีหล่าอีหล่ามันแพง
เอ้ ยฉันน่ะ
ฉันบ่อีหล่าแพงแม่ก็ซ้ำได้ลูกอีหล่าแพงแม่ซ้ำได้
ฉันน่ะดีใจ
ซ้ำได้บ่ให้บอกบ่ลุงดูเพลงซ้ำได้นะ
โอ้จำนะ
เออเพลงซ้ำนะเพลงป้าป่าเลยจ้ะ ไหนให้ให้เห็นบังดูเห็นบังดู
จำนะ
เห็นซ้ำนะ
เออ
หูจักเบิร์ดไปพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเมื่อนี่นี่เมื่อวันที่สองนี่ว่าอยากเป็นไปฝากโรงเรียนเนาะ
นั่น
โรงเรียนอนุบาล แต่ว่ามีสามมีสอนภาษาอังกฤษพร้อม
แบบเรียนไปน้ำแล้วก็เพิ่นต่างเพิ่นเอาไปน้ำแหละเนาะต่างเพิ่นดูแล
แม่ดูแลให้เลย แบบ
ลูกน้ำน่ะ
เลี้ยงข้าว ป้อนข้าวสองเวลาตอนเช้ากับตอนเที่ยง
อืม
ตอนแรงคือกลับมาให้พ่อแม่ป้อน
อ่า
ลูกพิงอยากไปบ่ลูกโรงเรียน อยากไปบ่ อยากไปโรงเรียนอยู่บ่ลูก
พ่อ
บ่
บ่อยากไป
ตู้
ฮะ
หาตู้
อยากไปหาตู้
เออ จะไปเอาตู้พูนวันนี้นะว่าอยากไปโรงเรียนนะ
เออ
ก็เป็นหูได้
เออ
เอา วันนี้นะบ่ไปโรงเรียนนะบ่ลูกไปเอาตู้บ่ลูกบ่
อืม
เออบ่สะดุ
เออว่าสะดุ
ใจ
เฮ้ยไปสิเออ
อืมเนาะไปสันโอเคให้พี่น้องเอ้ยทางก็ยกเยกยกเยกยันพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ไล่หูไล่ตาเนาะมีแต่ไปพ่อกันอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเทื่อนึงเด้อ
เออ
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะให้แม่สบุญเศร้าไวๆเด้อสู้ๆคนน่ะเนาะ โดยคนเฮาก็ต้องมีเจ็บมีป่วยคนน่ะเนาะเป็นเรื่องปกติเด้อสบุญเด้อคนน่ะ ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆไปพี่น้องเอ้ยอ่ะตั้งใดกะทางสบุญกะ สิ พาพ่อแม่พี่น้องไปโรงพยาบาลก่อนบาดนี้เนาะพิงเนาะ พิงเอ้ย เฮ็ดปากจูอีก
เออ
สั่งเลย
ไหนลูก
ป้าป้าป้าไปพ่ออยู่โรงพยาบาลอีกเทื่อหนึ่งเด้อไปพี่น้องเอ้ยป้า
แม่ยัง
โน้ยลูกหละมาหาไม่ตู้มาเอา มาบังตู้ลูก
หืม
มาบังตู้ พอโรงพยาบาลแล้ว
แม่ยัง ไปเรื่องยัง
เอาไม่ตู้เฮาแล้วลูก
หืม
มาเอาไม่ตู้เฮา
ตัวยัง
เอาน้องผิงถามเป็นนี่ดิ
ตัวยัง
เนาะ
ตัวเจ็บหนัง
โอ
ตู้ตู้เจ็บหยังเจ้ากระทาไม่ตู้เลิกขึ้นไปเด้อลูกเด้อ
้ย
ตู้เจ็บหยัง
อืม
โอ้ย
แม่ น้อง
ลงมาลงมา
แล้วมาแต่นอนเมื่อคืนนี่
เออปะปาไปปะกับหมูเมื่อ
เออตู้ ไปตั้งแต่นั่นผมยังบ่มัวอย่างเลย
อยู่อยู่ ไอ้ชั้นล่างเลยอยู่ดู
ชั้นชั้นสอง
ชั้นชง
แม่น
ตัวยัง
อ๋อ
ตัวยัง
เออลูกละ
ตัว ตัวยัง
ตู้เจ็บลูกละ
หืม
ตู้เจ็บ
ตัวเจ็บ แม่หาอยู่แม่
โอ้ยลูก
เพิ่นสิมาเก็บปี้เฮาอีกแล้วไปจักอันนี้
ฝนตก เออ
ฮะ
จูดได้
ไปหาตู้ดูล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีหล่าอยู่น้ำมันประปาก่อนเด้อฝนตกเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปหาตู้อะไรเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง
ห้าพันกีบ เอาไว้อยู่ในนี่เด้อย่ามันเปียก
โดยโดย
เลยด้วยด้วยไอ้นี่ ที่ให้เพิ่นเช้าสิย่างขึ้นไปหาคนป่วยกัน
โอ้มีกันมาต้องมีเงินหน่อยไหมวะ
เด้อ ฮะ นี่บ่ได้ได้บ่มึงเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้อ่านได้ ฝนตกเนาะเมื่อคืน
มาเมื่อคืนนี่ได้นอนเนาะ
แม่ได้นอนฮะเมื่อรับเอาเพิ่นมาเบิ่งแม่นี่มัน
โดย
เช้านี่
แม่
มาที่กันได้นะ
แม่
โดยโดยฮะฮะลงลงละลงลง
ยัง
เออลง
เอาบ่
ลุง ไปว่าไปเก็บปีลำลุงไปบ่
เออ
ไปบ่
มาเด้อมาเด้อ
เอาเงิน
โดยขอบใจ
เลย
อ้าลมแพงค่ะ
เอาไป
ไอ้ไหนชิ้นลงมาจังสานะ
เอา
คือ
ใส่
ถือผ้าถือพรลงมานะลงไปเบิ่งดูค่ะ
เอา
เอา
สามชิ้นว่ะ
อะไรชินหาหมองนอนบ่
เออ
เมื่อละ
เอ้า
เอาเพิ่น
เพิ่นให้เมื่อบ่
แม่
ใส่แม่ได้จ้ะ
แม่เข้าห้องน้ำ เอาผ้าแม่น ทิ้งทางแก
เอา
สั่งว่าวแท้
เอา
แบบเป็นจังได้เพิ่นคือว่าให้เมื่อนะใครแน่ล่ะบ่
เพิ่น ใกล้แน่เลย
เพิ่นบ่ได้กวดคืนหยังบ่
เอ อ
เพิ่นกวดว่า บ่มีหยังได้บัดนี้
โอ
เอ
เออ้ว่า
เลือดได้จ้ะที่ว่าเลือดว่าอันนั้นน่ะ
เลือด กับบ่บ่มีเพิ่นว่า
ผิดปกติแล้วบ่อ่ะ
เออปกติ
ปกติแล้ว
อืม
เออลูกตกไอ้ลูก
แล้วถิ่มขยะบ่ใช่ทางแล้วถิ่มอยู่ก้นรถเฮานะบ่ถิ่มอยู่บ้าน
เอามันปิวนะ
มันแน่นๆเด้อ สั่งว่าได้ว่าสิมาเปลี่ยนอะไร
อืม เพิ่น
อืม
เพิ่นหากระบอกไหน
แม่นโอ้ น้องสิบอกว่าให้เมื่อนะบ่
อ๋อ
ไป ไปถ่ายมีแต่รอถ่าหาไม่ตู้ก่อน ไปตู้ของน้ำอยู่ว่าสิมาอยู่น้ำเพิ่นว่าเห็นไอ้ชิ้นถือผ้ามา
แม่ เอ้ย
อืม
จ้ะ
อาทิตย์
อ้าว
นั่ง
นอก
อ่ะเนาะเดี๋ยวข่อยจะลงไปถ่าหาเพิ่นก่อนเด้อ
มัน
บ่ชินเพิ่นให้เมื่อในเพิ่นอันบอกตอนได้นะบอกกี่ดิเออเพิ่นหาเซียน
มัน หากะหากระบอกที่นี่บ่ อ๋อ
บอกว่าให้เมื่อติ
แม่
เดี๋ยวลงไปเอาให้แม่ก่อนเด้อ
อืมใช้
เออน้องน้อง
โอ้
เอาใช้แล้วน่ะ
โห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 
นี่ลูกผิงน่ะแม่ตู้มาแล้วพ่อลูก โอ้ยแม่ลงไปรับแม่ตู้แล้วพ่อ เอาฝนก็ตกวันนี้เนาะ
ชิง
นั่น
ชิงนั่ง
เออน้องน้องมันให้เก็บอันนี้แม่มันให้ในตู้กันนะ
เปิดเปิดตู้ให้แม่ตู้หน่อยลูก เปิดตู้ให้แม่ตู้แน่น่ะแม่ตู้มาแล้วนี่
ตู้ไปตู้ไป ไปตู้
ไปจู
เฮ้ยแม่เปิดนะตู้แล้วยำมา
เอ้ยมา
จริงยำมา
เหมือนฝนยังตกแห้งนะไหมลูก
จริงยำมา
ฝนยังตกไงให้แม่ตู้ขึ้นมาน่ะ
นั่ง นั่ง
เออน้องน้อง
นั่ง
อืม
นั่ง
อืม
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 นั่ง
เอานะ
เอานะ
นั่ง
เอาเลย
นั่ง
เอาเนาะเป็นเอาเป็นนี่ได้แม่เพิ่น ตอนเฮาอันแล่นเมื่อรับเอาแม่พิงคือยังเพิ่นทันได้บอกให้เมื่อ
เอาเพิ่นว่าให้เมื่อเพิ่นละกวดเลือดกวดหยังแล้ว
อืม
ถ้าแม่นว่าบ่ปกติก็โยน เพิ่นมาได้ใส่เลือดแล้วเพิ่นว่า
ยังลูกยังยัง
และบัดนี้เพิ่นว่า ปกติแล้ว
เพิ่นว่าปกติแล้วเลือดเลียดนะเพิ่นว่า
บ่ได้ โอ้
ถ้าแม่นว่านั่นน่ะพร้อมนั่นกันบัดนี้เป็นบัดนี้ให้ได้มาเด้อหมอยป้าหึงเพิ่นว่า เลือดเจ้าน่ะมัน
อืม น้องพิงนั่งลงด่าลงนั่งนั่งลง
มันจางมันเสียแห้งเพิ่นเพิ่นเอาลงบ่เช้านี่น่ะ
อืม
เพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดอีนั่นอีบัดนี้นั่น
คือบ่นอนอีกจะคืนนึงจากเมื่อ
แล้วใช้เลือดไหนบัดนี้เพิ่นน่ะ
ฮัน เจ้าขอเมื่อบ่หรือว่าหรือว่าเพิ่นบอกเอง
เพิ่นบอกเอง
โอ้
แม่นบ่ซิน
แม่
เออเพิ่นมาบอกเองว่าเมื่อได้บ่
อืม
เอออ้ายอันว่า
จับจับน้องเลย
เบอร์โทรแล้วเพิ่นว่าเมื่อไร
ไปนั่งลูกหลานนั่งนะไปชินนั่งใต้ชินลูกไป
ปกติเพิ่นว่า
อืม
มานั่งในตุ้มนอกไหม
มันยังก็
ไปตุ้มน้องลูกไป
ดีแล้วเพิ่นว่า
ใครเนาะก็ว่าเพิ่นบอกให้เมื่อยันว่า
อืม
เออนั่งแม่
เจ้าขอเมื่อ
บ่
เนี่ยขอเมื่อเขานั่นไปนอนอีกจะคืนจากไหนได้ใช้น้ำโกะน้ำเกลือใส่ยาก่อน
เพิ่นว่าเมื่อไรเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกนะ
อืม แต่ว่าเรื่องวินหัววินอย่างนั้นบ่ได้วินได้วันนี้นะ
บ่บ่ได้วินคำคือคืนนี่นั่น โย บ่ส่งสิรอด
เออเนาะ อย่างว่าอะไร
เมื่อคืนนี่มันเป็นวินแต่กะ
มันสิว่าว่าขึ้นพยาธิขึ้น
น้ำหัวใจนี่ก็มันแบบว่ามันคือเห็นบ่เฮากวยอูเด็กน้อยซั่นแล้วเฮาลุกไปก็
มันตเต้นตเต้นบ่
มันแบบว่ามันคืออันต้นเลนต้นเลนนี่นะมันโยนน่ะ
น้องพิงนางไม่ดูหัวจะบังไม่ตู้ลูกละ
บัดนี้ ไอ้สิ้นน่ะไป ไปแทกหัวใจบ่เคยเทื่อเว้าอยู่
อืมนั่งลงลูกไปนั่งน้ำไม่ตู้ไปนั่งข้างๆน้ำไม่ตู้ไปลูกไป่
ตั้งแต ไปโรงหมอสิบเทื่อเช้าเทื่อเพิ่นจุ่มใส่คืนนี่ป๊าดบ่เคยเห็นจักน้ำนมบ่จักน้ำหยังจุ่มใส่น่ะ
มันน่ะเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นกวดนะ <laughs> จุ่มบ่เนาะ
อืมจุ่ม
เอายังเพิ่นเอิ้นว่ายังกันในกวดวัดหัวใจอันนั้นน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นเอาอันนี้ไม่ยัง
เพิ่นมาแทกหัวใจเพิ่นมา
เออ แต่หัวใจ
มันเป็นจีเป็นชายนะมามาแปลใส่หัวใจนะ
ตุ่มผาไอ้ชิ้นไปลูกไปตุ่มผาไปลูกไป
อันนั้นลูกนั่ง
ไปนั่งข้างๆไอ้ชิ้นไปลูกเออนั่นน่ะ
พิงมานั่งนี่มะ พิงมานั่งนี่
ไม่ลูกหล่ะไป
ไปลูกไป
จะ
ย่านนี่เนาะบ่เคยเทื่อบ่
จะน่าบาดอันนั้นบาดอันนั้นนะฮะจะน่าบาด
อืม
เปิดปลาเบรกบาดล่มตึ้มนะฮะไป
หากเลือดก็แม่นความเพิ่นอยู่เพิ่นเว้ากะ คือคือปีงเนี้ยคือเลือดปีงเนี้ย ไปกวดเพราะว่าเลือดจาง บัดอันผู้อันผู้ชายก็มันยิงนั่นมาโอ้ยแม่เอ้ย เจ้านี่ บ่ได้เมื่อได้มื้อนี้น่ะ
อืม
โตก็เอ้า ปะเอายาบ่เพิ่นน่ะตะบิตะบ่เอายา เอายามื้อกินเนาะ บัดกลับมาอีกมื้อนี้มาแต่แท้หัวใจว่า บ่ได้เมื่อแล้วแม่ขึ้นชั้นสองเด้อเพิ่นว่า เผลอๆจะว่าจะได้ใส่เลือดไปจักเพิ่นว่า อ้าวว่ะ
ได้ชินโทรอันอันเสียงบอกว่า อีแม่จะได้ใช้เลือดเด้อเพิ่นน่ะเอ้าว่า
เลือดเจ้านี่เป็นเลือดจางแห้งเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้านะ
หัวหน่อยๆนี่ นั่งไหมลูกหล่ะ
นั่งน้ำมามา
นั่งลงครับ
นั่งลูกหล่ะนั่งมือเลยป้าป้าไปเที่ยวป้าลูกป้าไปเที่ยวไปไปนั่งน้ำแอร์ชินไหมลูกไป
นั่ง
อืมไปนั่งอยู่นะไม่ชินไปดูนั่งข้างๆไอ้
ถ้า
อ่ะ
ชินนะลูกเด้อ
มาแบบนี้ก็บ่มานะคืนนี้เนาะ
หนู
ธรรมดา
โย่
จะ
นั่นอยู่
บ่
จะเสียเงิน
แบบนี้
สั้นถือว่ามาถือถึกยาเฮ้ยเออ
แล้วก็มา มาหาหมอเนาะ เออมาหาหมอเขาก็บอกมาหาหมอแล้ว อืม
แทงเลือดบัดใดบ่แม่นเพิ่นสินั่นติ
พอเพลง มาหาไพ่นี่ดู ไม่ตู้เราเป็นยังนะ ไม่ตู้เจ็บไม่ตู้เจ็บไม่ตู้ว่าจุ๊บเพิ่นวะ หาเบิ่งดูหาไปเบิ่งแขนไม่ตู้ลูกไปเป่าให้เราได้ลูกเลือดออกไปลูกไว้
นี่นะ นี่นั่งนี่ นี่กระแทงนี่กระแทงนี่กระแทงนี่
นั่งไว้ อืม
เนี่ยตอนเจ้าออกมานี่เสียเท่าไหร่ไหม
จักว่าหกแสนปลายบ่หกแสนสาม
หกแสนปลาย
หกแสนสาม
โอ้
อืม
เกือบสองล้านไปได้เนาะ มีไปล้านปลาย
เก็บเป็นล้านไป
โอ้
ในก็ยาแล้วก็จะว่าถึกเนาะ
แม่นคอยมาแล้วก็มันดีขึ้นนะ
อืม ขอให้ดีขึ้นกับพ่อแหละ ฮิโรชิมาในอยู่น้ำในน่ะ แล้วว่าโอ้อกลงมาเห็นชิ้นถือผ้ามามาหาหมองนอน
เยอะอย่างนอนเนาะเมื่อคืนไม่นอนพอดีนั่งของหมอกอยู่
อืม
มันบ่มีหม้องนอนเนาะแม่
อืมจะสินอนใส่
แล้วจะไปนอนไส
ตึกอันนั้นอันห้องพิเศษก็เต็มดิ
บ่มีนะเพิ่นห้องห้องเพิ่นนั่น
บอกพ่อนางผิงว่าลงนอนรถไปว่ะ ว่าสินอนนี่แบบ
ห้อง
บ่นอนนี่มันจะคุมนอน
เราอยู่อยู่บ้านเขาก็ยังไม่ได้นอนตีสองครึ่งพวก
ห้องพิเศษน่ะมันมีห้องสองห้องนี่นะเพราะว่าเพิ่นน้อยห้องอยู่นี่นะ
เป็นยังห้องหน่อย
แม่น
น้องพิงก็มาเช่าอยู่เนี่ยรวมเป็นไข่ตอนนั้นไง
แม่น
ไข่ขึ้นสูงอะ
เออเพิ่นก็เว้ามาเช้าหลายคนอยู่ส่วนหลายมีแต่แต่ว่าหมอ
อืม
ทหารหักแต่ว่าคนคือเฮานี่มาหลายเพิ่นว่าดีเพิ่นว่า
นะฝนตกมีแต่ว่าเมื่อเลยเราบ่ต้องไปเราตลาดเนาะ
อืมฝนตก
จะได้อย่างเดียวบื้นเฮาสิซื้อ
ฝนตก
ไปได้ไหน
อืมไปเดียวพลาดเลย
อย่าพาไปเด้
ว่าไปเป็นวินล่มหันได้จังได
หากะจีนั่นมานี่มันสิไปแหละ
พาไปบ่ไปได้บ่ลงจากรถได้ไหม
แน่
บ่ลงอย่างรถเพิ่นนะ
ดาบเลยดิ
ลาบแล้วลาบแล้วบ่เนาะพิง
ลาไปวะ
อืม
คืนนี้
ลาบแล้วว่าไปตู้ใช่ไหมไปไปตู้ไปหยังไปจุ๊บว่ะ
ว่าว่าบ่เติบเติบหนึงนะขึ้นรถก็แต่บ้าน
อืม
ทำผู้ลูก
เจ้า
อันบ่ถามนะก็บ่มีเงียบเลยบ่มีไผปาก
ก็บ่อยากให้เพิ่นนั่นน่ะนะก็เลยถามเพิ่นไปว่านั่นยันว่าเพิ่น
เพลง ยิ้มไปนั่งไอ้ซินไปลูกหล่ะไป
นี่ไม่นั่งนี่พิงนั่งนี่
ไปนั่งน้ำแม่ค่ะแล้วว่าเพิ่นนั่งน้ำแม่นะ
เอานางไว้
อ่าแต่ฝนก็ลงมาแห้งขนาดวันนี้
ไปแห้งเข้าก็แห้งเข้าก็เอ้า
คือว่าเป็นมาคือ
อ้า
คือสิตายเนาะมันมันแมบเข้า
อืมสั่งว่าอะไร
ล่มกับผู้กับภาพ
เออชิน
ผัดเป็น
เป็นได้ชินต้องนอนโรงพยาบาล
ไปนอน
นอน
เออ
บ่รับ
นอนมารับเลย
มานอนอยู่แต่ไม่ได้นอน
มานอนไม่นอน
เออ
เสียงปากกันคนนั้นอยู่ใกล้ข้างก็เสียงเซลเซลอยู่
สาดก็ไม่ได้เอาเลย
เพิ่นมาน้ำหลังแบบว่าผัวมาเนาะ
อืม
ผู้คอยลงอยู่รถคอยก็ยังไม่ได้นอนนะฟังอย่าว่าพวกมันนั่นห้องยังว่าพวกคนโทร
อืม ไปเนาะ
นอนฟังอยู่
ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งขนาดพ่อพี่น้องเลยมา
บ่เอา
มาสิมาอยู่น้ำแม่บัดบ้าแล้วว่าเห็นอาชีพอุ้มผาลงมาเลยว่าเพิ่นให้เพิ่นหาชิบอกว่าให้เมื่อเพิ่นน่ะ
ตอนข่อยอันเมื่อน่ะเพิ่นบ่ทันได้เว้าว่ายังยังเอาเลือดไปตรวจด้วยตอนนั้นเนาะแม่
บ่ทันได้เว้าน่ะ เลือดเออเลือดก็ยังเอาลงอีกอยู่
หากเอาเลือดเอาเอาเลือดลงไปเอาเลือดลงไปตรวจแล้วก็เมื่อ
แล้วอ้าย แล้วอ้ายมาเอาเงินให้แล้วอะไร
จับน้องเลย
เอ
เพิ่นลงเอาเองเพิ่นบอกเองเพิ่น
อ แม่นบ่เพิ่นเพิ่นลงไปเอาบ่
เออ ลงเอาเองเพิ่น้
โอ
อ๋อ นางไม่ลูกหลานนางไอชินจับลูกไว้ฝนตกลูกไว้มึงเลย
มันก็ดีเนาะ
ทำอะไร
อ๋อฝนตกแห้งแท้นี่วันนี้
อืม
นะนะ ทำอะไร
อยู่ไอชิน โอ้
อ๋อเนี่ยฝนตกอ่ะ
เว้นทางเลย
เออ
เนาะ ฝนตกแห้ง อ๋อ จ้าจ้า อยู่ชิโน่เฮาฝนตกแห้งเด้อเนาะ มาสิมื้อไปอยู่กับแม่แล้วนอนมาสิไปเปลี่ยนในชิ้นเนาะ นี่ไงเวลาเพิ่นหมอเพิ่นอนุญาตให้กลับเลยก็มาบัดนี้
เออ
มา กินหืดกินยาอยู่บ้านเฮาพี่แหละบัดนี้
ดีแล้ว ปกติแหละครับ
เออปกติเลย
แล้ว
คือว่านั่นอยู่ ก็ใส่
อ้าวฝนตกแห้ง
ยาหลายเติบเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ น้อยก็
ขวดน้อยก็ตั้งหลายขวด
อันน้อย ขวดน้อยสามบอก
เออ
ขวดใหญ่หนึ่งอัน
แล้วก็ยายาที่เพิ่นซักเข้าไปอีกเนาะ
ยา ยาเพิ่นซักนั่นไรทั้งตอนเช้าอะไรทั้งกลางคืนนั่นบ่แม่นเจ็ดเป็ดเข็มมุนบอก
เออ
เอาบัว
เห็นยานฝนนะ ไม่
ซักกระโพกอีก โอ้หลายเติบ
อ่าสิเขาบ่ส่งไม่ตู้ไล่บ่ไม่ตู้อยู่เฮือนนอกก่อนเด้อ ฝนหัวจากเมื่อ
ประมาณนั้นครับพี่ได้อยู่น้ำลูกพิงก็นะพิงเนาะเออฮะประตูอยู่น้ำมันลูก ผมไปอยู่น้ำไม่เจ็ดเป็นได้เลย
อืมนั่นบาดเนี่ยย่านตี้บาดเนี่ยย่านฝนตก
ย่านมาลูกเนาะ
ย่านบ่นางบ่
ย่าน
อืม
เออ
ฝนตกแห้งพ่อเนาะลูก
ไปหาไม่ตู้ลา
เออลานก็บอกคักนี่ก็
ไปหาไม่ตู้ลาไม่ตู้ลาเจ็บ
ไม่ตู้ไม่ไม่ตู้เป็นหยังไม่ตู้เจ็บหยัง ตามมาสุดทาง
ไม่ตู้เป็นยังเพิ่นนะ ไปไปบ่โรงเรียนบ่ไปหาตู้เหรอ
มันนี่บ่ไปแล้วไปฮับตู้แล้ว
ใช่ว่าบ่บ่ลงตลาดยังเล่นลงตลาดค่ะ
ไป
นี่แล้ว
อุ้ยแม่ยังแสดงว่ายังบ่เศร้าได้ฟัง
เออยังยังบ่ชอบกลับไปหาหมอคือเก่ารถสั่นเลย
อ่า
เอาว่าลงสวลงทางสวรรค์แน่
อืม เออสวรรค์ได้
เบิ่งมันสิฮอดบ้าน
ทางเดียว
ทางเลี้ยวบ้านเจ้าของไหนยังไงว่านั่นน่ะ
ทางเดียวเขาบ้านแน่นี่
ได้นั่งเลี้ยวเข้าบ้านนะ
ยาก็บ้านสีเมือง
นี่เด้นี่มองขายปลานิ่นนี่
เอ้ ยแม่ก็ได้
บ่บ่บ่
ครัวน่ะแม่ เห็นว่าครัวน่ะ
ทำให้สมองเชื่อมเลยบาดเลย
เออ
ลงเลยลงกำเลย
บ่เล่นรักลุงสวรรค์ในนี่นะ
อืม
บ่บ่บ่แม่นดอก
ไอ้อันมิตรว่ากลับพาเราไปหาหมอคือรถแบบนี้ยังสลึงสลึงอยู่
เนาะ
ไปบ่ ตัวเอาจักสองไม่ลูกนี่หมอบ่ได้ให้มากกับขอมาบ่จ้ะ
เออขอมาจ้ะนี่บ่
บอกแล้วเพิ่นมาบอกเองนะ
เอ
อื่
อ
ม
ไอ้เนาะกับหมอบอก
เงินน่ะตัวดิ
ยันว่ายันว่าอยากมาดอกขอมา
ไปเซ็น เพิ่นมาบอกไปเซ็นใบอันนั่นเด้อันใบอัน
อืมใบออก
เออ
น่ะเช่นแล้ว อ๋อไปฉันโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยปลาลุงเนาะมาหาแม่ตู้ตอนนี้อ่าสบายดีก็ลูกล่ะฝนตกแห้งตอนนี้
สบายดี
สบายดี
สบายดีก็ลูก
สบาย
มือมือออกว่าไรอ่ะสบายดี
สบายดีอ่ะ
สบายดีก็ลูกล่ะแม่
ย่าน
ย่านพล ไปฉันโอเคไปพี่น้องเลยตอนนี้ทั้งสบุญก็มาหับไป เอาบามาอยู่กับเราแต่ฉันมาหับแบบเนาะ
เออ
มาไม่ได้เห็นไอชินลงมา
นั่งท่าให้คนเช้าอยู่ว่าจะขึ้นไป
แม่นไม่ได้ว่าเห็นอุ้มผ้าลงมาเลย
เออ
อันนั้นแหละกะ ดีใจแล้วพ่อพี่น้องเลยว่าบนไข้แน่เลยบริวินหัววินหางแต่ว่าลงเลย ลูกพาเมื่อบ้านมาลูกลูกพาลงสวรรค์มาตอนนี้
เออ เออ
บ่ได้ช่วยมือได้
ชื่อแล้ววะนี่
บอก
ยังอยู่
ไม่ได้ทางเขาบ้านเฮาคนได้แล้วจึงเจอ
เอ้าน่ะไอ้เพื่อน
ได้หนาวบ้องบัว
ไอ้น่ะเบื้องโค้งเพื่อนนั่น
อืม
เฮียกี้เพิ่นก็
ผมพยายามว่าสิลุ่มหลายเทื่ออยู่
อ่ะ อืม โอเคฉันพลอยพี่น้องเอ้ยอ่ะสบุญกะจะได้ขอลาพี่ด้านน้องไปก่อนเด้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุสุสุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดี สบายดีเนาะโอ้ย อ่ะ